สวัสดีครับ นี่คือเจ้าตัว Ford escape นะฮะ เครื่อง 2.3 นะครับ ไม่เคยติดแก๊สเป็นปี 2010 สีดำแบบนี้นะฮะ นี่เป็นตัว 5 ประตูนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ บอดี้สวยๆ เดิมๆ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะ ดูนะฮะ 5 ประตูนะฮะโฉบเฉี่ยวนะครับ ใครเคยใช้นะฮะ รับรอง ใช้งานดีแน่นอนนะฮะ บอกต่อด้วยนะฮะ ไฟนะฮะ ไม่มีแตกไม่มีรอยน้ำเข้าซึมอะไรพวกนี้ไม่มีนะฮะ ภายในเป็นสีเบจแบบนี้นะฮะ ภายในสะอาดนะครับ นี่พวงมาลัยไม่มีถลอกนะฮะ นี่ภายในคลีนแบบนี้เลยนะฮะ เปิดประตูมานะฮะ ด้านหลังแบบนี้นะฮะ เก็บของได้เยอะนะฮะ เบาะหนังนะครับ เล่มพร้อมๆนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะฮะ ไม่มีสะดุดนะฮะ ขับขี่ดีแน่นอน คันนี้ขอเสนอขายเงินสดนะฮะ อยู่ที่ 148,000 บาทครับผม ดูรถได้ที่รามอินทรากม.1 สวัสดีครับ